ดูดีๆนะคะ อ่าเป็นอย่างไรกันบ้างแป๊บเดียว สังเกตกันทันไหมเอ่ย อ่าวิดีโอที่นักเรียนดูไปเมื่อสักครู่นะคะเกี่ยวกับเรื่องของตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้า ซึ่งตัวนำไฟฟ้าก็คือตัวที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านซึ่งส่วนใหญ่เป็นโลหะ ตัวนำไฟฟ้าที่ดีที่สุดอ่า นักเรียนอาจจะมองเห็นสายไฟตามบ้านนึกถึงสายไฟตามบ้านว่าตัวนำไฟฟ้าเป็นทองแดงไม่ใช่ตัวนำไฟฟ้าที่ดีที่สุดคือเงินเพียงแต่ว่าธาตุเงิน นะโลหะเงินนะคะ มีราคาแพงจึงไม่ไม่นิยมเอามาทำ ไฟฟ้า อ่านักเรียนอาจจะเห็นมีทองด้วยอ่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์บางชนิดก็ใช้ทองนะคะอ่าอาจจะใช้เป็นโลหะทองอ่าบางคนก็รับซื้ออุปกรณ์พวกโทรศัพท์เก่าๆอ่าสมัยก่อนเรารับซื้อโทรศัพท์เก่าเพื่อจะไปเอาโลหะทองบ้างก็มีอ่า ส่วนตัว
พังๆนี่เลย
ฉนวนไฟฟ้านะคะฉนวนไฟฟ้าก็คือตัวที่ ไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านเมื่อต่อลงไปในวงจรก็จะทำให้หลอดไฟไม่สว่างนั่นเองได้แก่พวกยาง ผ้าไม้กระดาษ ยกเว้น แกลไฟต์แกรไฟต์หรือไส้ดินสอดำของนักเรียนนะคะมันเป็นธาตุคาร์บอนซึ่งแกรไฟต์อ่า ตัวนี้ มันจะอยู่ในโครงสร้างที่สามารถนำกระแสไฟฟ้าได้ โดยปกติแล้วธาตุคาร์บอนไม่สามารถนำกระแสไฟฟ้าได้แต่เมื่ออยู่ในรูปของแกรไฟต์มันจึงนำไฟฟ้าได้นะคะเพราะฉะนั้น ตัวนำไฟฟ้าจึงรวมแกรไฟต์ไปด้วย ส่วนตัวฉนวนไฟฟ้าที่ไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านก็คืออพวกยางไม้พลาสติกต่างๆพวก พี วี ซี นักเรียนอาจจะเห็น ท่อตามบ้าน หรือฉนวนหุ้มสายไฟเห็นไหมลูก ตัวพลาสติกด้านนอกนะคะ ตัวนั้นเรียกว่าฉนวนไฟฟ้าส่วนโลหะทองแดงที่อยู่ข้างในคือตัวนำไฟฟ้านั่นเอง อ่า อ่าระบบทางเดินหายใจนะคะวันนี้ อ่า ถ้าเราหยุดหายใจเราก็ตายนะคะระบบหายใจคือระบบที่ร่างกายเอาไว้แลกเปลี่ยนแก๊สระหว่างก๊าซออกซิเจนกับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งร่างกายจะรับก๊าซออกซิเจนที่อยู่ภายนอกเข้าสู่ร่างกายและขับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากร่างกาย ซึ่งออกซิเจนที่นักเรียนรับเข้าไปนั้นนะคะจะใช้ในกระบวนการย่อยสลายสารอาหารเพื่อให้ร่างกายเกิดพลังงานเอาไปใช้ทำกิจกรรมต่างๆส่วนอวัยวะที่สำคัญในระบบนี้ได้แก่จมูกหลอดลมปอดกล้ามเนื้อกระบังลมและกระดูกซี่โครง อ่าส่วนอวัยวะที่นักเรียนที่ไม่คุ้นเคยก็คือกล้ามเนื้อกระบังลมก็คือกล้ามเนื้อที่อยู่อ่า ใกล้ๆบริเวณชายโครงของนักเรียนนะคะ อยู่ด้านล่างนี้เอง ซึ่งปอดเราจะอยู่ที่ทรวงอกทั้งสองข้างภายในปอดก็จะประกอบไปด้วยถุงลมนะคะไว้กักเก็บออกซิเจนซึ่งบริเวณถุงลมเนี่ยจะมีเส้นเลือดฝอย นะคะเพื่อแลกเปลี่ยนแก๊ส เส้นเลือดที่นักเรียนเห็นเป็นสีน้ำเงินนี่คือเส้นเลือดที่อ่า เม็ดเลือดเรานะคะบรรทุกก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มาแลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนไปแล้วกลายไปตามเส้นเลือดอ่าเส้นเลือดแดงนี่เองไปส่วนต่างๆของร่างกายไปยังเซลล์ กระบวนการหายใจเกิดขึ้นกับทุกเซลล์ตลอดเวลาอ่านั่นหมายความว่าเราต้องหายใจอยู่ตลอดเวลา โดยจำเป็นต้องอาศัยโครงสร้างสองชนิดก็คือกล้ามเนื้อกระบังลมและกระดูกซี่โครง ในกระบวนการหายใจนะคะ อ่าก็จะมีการสูดลมหายใจเข้าไปมีการแลกเปลี่ยนก๊าซระหว่างพื้นที่ผิวของปอดกับเลือด มีการแลกเปลี่ยนแก๊สระหว่างเลือดกับเซลล์ในร่างกาย ทีนี้เรามาดูขั้นตอน การหายใจดูบ้างกระบวนการหายใจเข้านะคะ กระบังลมจะเลื่อนต่ำลง กระดูกซี่โครงก็จะเลื่อนสูงขึ้นทำให้ช่องว่างเพิ่มมากขึ้น เป็นการเพิ่มปริมาตรของช่องอกเพิ่มขึ้นความดันอากาศในบริเวณรอบๆปอดก็ลดต่ำลงกว่าอากาศภายนอกอากาศภายนอกจึงเคลื่อนเข้าสู่จมูกหลอดลมและไปยังถุงลมปอด กระบวนการหายใจออก กระบังลมก็จะเลื่อนสูงขึ้นกระดูกซี่โครงก็จะเลื่อนต่ำลงทำให้ปริมาตรของช่องอกลดน้อยลงความดันอากาศในบริเวณรอบๆปอดก็จะสูงกว่าอากาศภายนอกอากาศภายในถุงลมปอดจึงเคลื่อนที่จากถุงลมปอดไปสู่หลอดลมและออกทางจมูก การแลกเปลี่ยนก๊าซระหว่างพื้นที่ผิวของปอดกับเลือด ที่ปอดนะคะก็จะมีถุงลมเล็กๆห้อมล้อมด้วยเส้นเลือดฝอยมีการแลกเปลี่ยนก๊าซที่เกิดขึ้นบริเวณถุงลมกับหลอดเลือดฝอยรอบๆนะคะ อันนี้ขยายภาพขยายของถุงลมนะคะมีการแลกเปลี่ยนก๊าซระหว่างก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์กับก๊าซออกซิเจน โรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจที่เรียนคุ้นเคยกันที่สุดก็คือโรคถุงลมโป่งพอง ซึ่งมีสาเหตุต่างๆกันไม่ว่าจะเป็นการสูบบุหรี่ดมควันบุหรี่สูดดมควันสารเคมีการเกิดจากพันธุกรรมหรือการติดเชื้อจากลมหายใจในวัยเด็ก ซึ่งอาจจะสังเกตนะคะ บริเวณถุงลมนะคะ ถุงลม เมื่อเวลาเรียนสูบควันบุหรี่หรือสูดดมควันที่เป็นสารพิษต่างๆเข้าไปเนี่ย มันก็จะไปเกาะ ที่ผนังอ่าพอไปเกาะมากๆเข้าอ่า ร่างกายก็ไม่สามารถแลกเปลี่ยนแก๊สได้นะคะเป็นคราบเขม่านึกถึงเวลานักเรียนทำอาอาหารหรือเข้าใกล้เตาไฟ นักเรียนจะเห็นคราบเขม่าติดตามเสื้อผ้าหรือตามโพรงจมูกของนักเรียน ลักษณะคล้ายๆคลึงกันนะคะ อาการอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับ การหายใจ อาการที่หนึ่ง การจาม การจามก็คือ ร่างกายพยายามขับสิ่งแปลกปลอมออกจากร่างกายโดยการที่หายใจ เอาอากาศที่ไม่สะอาดเข้าไปในร่างกายใช่ไหมพอเอาหายใจเอาอากาศที่ไม่สะอาดเข้าไปร่างกายจึงพยายามขับออกมา ร่างกายของเรานะคะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่สุดในโลก เมื่ออะไรที่ร่างกายของเราไม่ต้องการเราจะมีการขับมันออกด้วยวิธีการต่างๆนะคะซึ่งขึ้นอยู่กับระบบการขับของเสียออกจากร่างกาย ซึ่งการจามน่ะจะเป็นการที่หายใจเข้าลึกและหายใจออกทันที การหาว การหาวเกี่ยวข้องกับการหายใจอย่างไร การหาวเนื่องจากว่า ร่างกายของคนเรามีปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สะสมอยู่ในเลือดมากเกินไปร่างกายจึงต้องการขับออกวิธีการขับออกก็คือหายใจเข้าลึกๆเพื่อรับก๊าซออกซิเจนเข้าไปในปอดแล้วก็แลกเปลี่ยนก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากระบบเลือดนั่นเอง การสะอึก เกิดจากการที่กระบังลมหดตัวเป็นจังหวะขณะหดตัว อากาศจะถูกดันผ่านลงสู่ปอดทันทีทำให้สายเสียงสั่นเกิดเสียงขึ้นมา การไอ เพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งแปลกปลอมหลุดเข้าไปในกล่องเสียงและหลอดลมร่างกายก็จะมีการหายใจเข้าหายใจออกอย่างรุนแรง ถัดไปนะคะก็จะเป็นวิธีการที่นักเรียนเอาไว้ใช้ในการดูแลรักษา อวัยวะในร่างกายให้ทำงานได้เป็นปกติ อย่างแรกเลย รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ หมั่นออกกำลังกายอยู่สม่ำเสมอ หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝุ่นควันหรือแม้แต่สิ่งเสพติดพวกบุหรี่นะคะ ฝึกการหายใจเข้าออกให้เป็นอย่างสม่ำเสมออ่าเพราะว่ามันจะเป็นการที่รักษาสมดุลในร่างกายทำร่างกายให้อบอุ่นนะคะโดยการสวมเสื้อผ้า ให้ร่างกายอบอุ่นอยู่เสมอ ไม่ใช่ว่าหน้าหนาวใส่เสื้อกล้ามตัวเดียวแล้วเดินออกจากบ้าน ร่างกายก็ไม่อบอุ่น แล้วก็ทำให้นักเรียนเป็นหวัดได้ง่ายนะคะ หวังว่าจากนี้นักเรียนสามารถดูแลตัวเองได้ดีหลังจากที่ผ่าน คลิปสไลด์นี้ ไปแล้วนะคะ